นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทะทะโต ปุญญัง ปวัฑฒติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันออกพรรษา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ผู้มีความสนใจและใฝ่ในคุณธรรม วันนี้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้มาทำบุญกันเนื่องในวันออกพรรษา วันนี้ถือว่าเป็นวันทำให้เกิดบุญ การกระทำที่ว่าเป็นบุญ เนื่องในวันออกพรรษานี้ ที่เราท่านทั้งหลายมีความคุ้นชิน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การทำบุญตักบาตร ถวายทาน สมาทานศีล ปฏิบัติธรรม ดังนี้เป็นต้น หรือว่าเป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมานาน ที่เรียกว่าการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ วันเทโวโรหณะคือวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเวลา 1 พรรษาด้วยกัน เพื่อไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดา ที่ได้สวรรคต คือตายจากโลกมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต พระมารดาก็ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดุสิต มาสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อลงมาฟังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรด การกระทำเช่นนี้ถือว่ามีครั้งเดียวในพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อออกพรรษาแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้กลับเมืองมนุษย์ โดยเสด็จลงทางบันไดสวรรค์ที่ประตูเมืองสังกัสสนคร อันตั้งอยู่เหนือกรุงสาวัตถี วันเสด็จจากเทวโลกนั้น เราเรียกกันว่าวันเทโวโรหณะ ซึ่งตรงกับวันมหาปวารณา คือวันออกพรรษาพอดี คือวันเพ็ญเดือน 11 วันนั้นถือว่าเป็นวันบุญหรือว่าเป็นวันที่ทำให้เกิดบุญกุศล ที่เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ ตามหลักของพระพุทธศาสนา แล้วเรายังเรียกวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาสู่เมืองมนุษย์ เรียกวันนี้ว่าวันพระเจ้าเปิดโลก ที่เรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกนี้ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์และเทวดารวมถึงสัตว์นรก ที่ตกนรกอยู่ ต่างมองเห็นกายกัน ได้อย่างชัดเจน ตามตำนานท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้ ไฟนรกที่เคยร้อน เคยลุกโชติช่วง ก็ได้ดับลงชั่วขณะ ได้ดับลงชั่วคราว ความสงบร่มเย็นได้เกิดขึ้น ในวันที่ พระพุทธเจ้าได้เสด็จ ลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นวันสงบเยือกเย็นทั้งของโลกทั้งสาม จึงเรียกวันออกพรรษานี้ว่าวันพระเจ้าเปิดโลก คือโปรดสัตว์ ได้ ทั้งสามภพ วันออกพรรษานี้ของทุกปี เมื่อถึงเวลา เมื่อวันเวลาจะล่วงเลยผ่านมานานแล้วก็ตาม พระพุทธศาสนาของเรานี้ ก็ยังมีสิ่งดีๆให้เรานั้นได้ประพฤติและปฏิบัติ ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เรานั้นได้ใส่ใจ สนใจในการให้ทานสมาทานศีล เจริญภาวนาและปฏิบัติธรรม ตัวของเราก็ได้ทำความดีเช่นนี้ก็จะได้ความสงบร่มเย็น มาสู่ตนมาสู่ครอบครัวมาสู่สังคม เพราะเรานั้นได้ปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ที่ว่า หลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนานั้นให้ ประพฤติดีละในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มีหลักธรรมที่เป็นแนวทาง ให้เรานั้นได้ประพฤติและปฏิบัติ และใช้ชีวิตของตนของตนได้อย่างถูกต้อง เราจะเป็นใครก็ตาม ถ้าเรานั้น ได้ยึดถือและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนานั้น คนผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม จะเป็นคนอายุมากหรือว่าอายุน้อยก็แล้วแต่ เมื่อเราได้ประพฤติและปฏิบัติธรรม ความสงบร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นตามฐานะของตนของตนในการใช้ชีวิต ถ้าเป็นพระสงฆ์ ก็จะต้อง มีศีลมีสมาธิและมีปัญญา คือมีศีลมีฝึกสมาธิ เพื่อรักษาจิตของตนให้ มีความมั่นคงมุ่งมั่น สู่พระนิพพาน คำว่าพระนิพพานก็คือความสงบร่มเย็น ของใจเรา ฝึกปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริง เพื่อให้จิตของเรานั้น พ้นจากความรักโลภโกรธหลง เพื่อข้ามพ้น ความแก่ ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย ที่ทุกคนนั้นเกิดมาแล้วต้องตาย บัณฑิตทั้งหลายที่ได้ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ก็เพื่อมุ่งสู่มรรคผลนิพพานเพื่อ ไม่ต้องการเกิดไม่ต้องการแก่ไม่ต้องการเจ็บไม่ต้องการตาย เพราะการตายนี่ถือว่า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตของทุกๆคน ที่จะต้องเกิดมาแล้วจะต้องตาย ด้านการใช้ชีวิต ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ไม่ควรทิ้งธรรม เราต้องมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งก็คือเรานั้นต้อง นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติและปฏิบัติ เราต้องมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ดังคำที่ว่า เมื่อเรา รักษาธรรมธรรมนั้นก็จะรักษาเรา ให้มีความสงบร่มเย็น ในการประพฤติและปฏิบัติ อย่างน้อยก็ชีวิตของเราก็มีสันติสุข พระสงฆ์ท่านประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็สอนให้ โยมสาธุชนนั้นประพฤติตามด้วย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นฆราวาส คือเป็นประชาชนทั่วๆไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีหลักธรรมสำหรับฆราวาส ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สั่งสอนให้ประชาชนประพฤติและปฏิบัติ ในการไปอยู่ร่วมกันในการใช้ชีวิตณสังคมนั้นๆให้เป็นไปด้วยดี เพื่อความสงบสุขและสันติสุขในการไปอยู่ร่วมกัน คุณธรรมที่ว่านี้มี4ประการด้วยกัน หนึ่งต้องมีสัจจะมีความซื่อสัตย์ สุจริตต่อกันและกันในการเป็นอยู่ ถ้าเราอยู่ณสังคมใดก็ตามถ้าเราขาดความซื่อสัตย์สุจริต ความเดือดร้อนก็จะมาสู่ตนมาสู่ครอบครัวมาสู่สังคม อยู่ตลอดที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟัง ที่ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนั้น ตัวของเราก็จะเกิดความยุ่งยากเดือดร้อน บุคคลที่มีความสนิทชิดเชื้อมีความคุ้นเคยกับเรา โดยเฉพาะญาติพี่น้องก็จะมีความเดือดร้อนไปด้วย สังคมก็จะเกิดความยุ่งยาก ที่เรียกว่าไม่มีความ ซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนั้นเป็นหัวใจ ทำให้สังคมสงบร่มเย็น สองธรรมะข่มจิตข่มใจของตนเองนั้นให้ ไม่ให้คิดร้ายไม่ให้ทำร้ายกัน ให้อยู่กันฉันมิตร เมื่อเราข่มจิตของเรานั้นไม่ให้ เบียดเบียนกันและกันไม่ให้คิดร้ายไม่ให้ว่าร้าย ไม่ให้ทำร้ายกัน สังคมก็จะสงบร่มเย็นได้ สามขันติมีความอดทนอดทนในที่นี้อดทนหลายสิ่งหลายอย่าง อดทนต่อหนาวร้อนอดทนต่อการงาน ที่เราจะพึงกระทำให้ลุล่วงไปด้วยดี อดทน ต่อการใช้ชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างจิปาถะ ที่เราจะต้องอดทน อดทนต่อคำเสียดแทง อดทนต่อคำพูดที่ว่า ไม่พึงประสงค์ที่ทำให้เราเดือดร้อน หลายสิ่งหลายอย่างถ้าจะเป็นไปด้วยต้องมีความอดทนอย่างเดียว เราจึงจะเจริญได้ คือความเจริญก็จะมาสู่ตนมาสู่ครอบครัวมาสู่สังคมเช่นเดียวกัน นี่พูดโดยรวม สี่จาคะสงเคราะห์ฝึกตนให้ เป็นคนที่ใจกว้าง สละให้สิ่งของของตนแก่บุคคลที่ควรให้ปัน เช่นคนที่เขาเดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยากเช่นน้ำท่วมไฟไหม้ หรือเกิดภัยพิบัติต่างๆเกิดความเดือดร้อน ถ้าเป็นไปได้ที่ เราพอจะช่วยเหลือกันได้ก็ให้การช่วยเหลือกันไป สังคมของคนไทยเรานั้น สังคมของคนไทยเรานั้นถือว่าเป็นสังคมที่มีน้ำใจ คนไทยเรา จากรุ่นสู่รุ่นมา สอนกันมาอย่างนี้ให้มีน้ำใจ ให้รู้จักการให้โดยเฉพาะการให้อภัย ฉะนั้นการกระทำกับคำพูดนี้ถือว่า มีความสำคัญมาก ถ้าเป็นไปในทางที่ดีความสงบสุข ก็จะเกิดขึ้นหรือว่านำความเจริญมาสู่ สังคมอยู่ตลอดถ้าเราขาด ธรรมะหรือว่าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมสังคมก็จะเกิดความยุ่งยาก ดังที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันนี้ ฉะนั้นการกระทำกับคำพูดนี้ ถ้าเป็นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ความเสื่อมก็จะมาสู่ตนมาสู่ครอบครัวเช่นเดียวกัน ความคิด และการพูดและการกระทำ จึงมีความเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง ที่ว่าการคิดการพูดที่ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงหมายถึงว่า เราคิดอย่างไร เรากระทำอย่างไร สะท้อน สู่สังคม อยู่ตลอดเพราะสังคมกับเรานั้นมีความเกี่ยวเนื่องกัน อะไรถ้าเป็นไปในทางที่เสื่อม ย่อมเกิดความอ่อนแอ ความอ่อนแอทางด้านจิตใจของเราอ่อนแอทำให้สังคม ลุกลามทำให้สังคมอ่อนแอไปด้วย ครอบครัวอ่อนแอไปด้วย ความอ่อนแอที่ว่านี้บุคคลที่อ่อนแอนั้นมี3จำพวกด้วยกัน 1อ่อนแอเพราะ ความแก่ชรา เราจะเห็นว่าคนแก่หลายคน ที่ว่าเป็นปู่ย่าตายายของเรานั้น บางคนนั้นเดินไม่ได้ บางคนนั้นมีกำลังวังชาน้อยลง ทำมาหากินไม่ได้ ก็จะต้องพึ่งลูกพึ่งหลาน เราควร อย่าปล่อยทิ้งหรือว่า อย่าให้ ทำให้เรา อย่าทำให้ท่านเหล่านั้น เดือดร้อน ในการเป็นอยู่ สองอ่อนแอเพราะมีโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะสิ่งที่เรา จะประสบก็คืออย่างน้อย นอกจากความแก่แล้วโรคภัยไข้เจ็บ ก็ยังเบียดเบียนเราอยู่ตลอด เมื่อมีร่างกายก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเราอยากจะเห็นคนป่วยต้องไปดูที่โรงพยาบาล สามอ่อนแอเพราะกิเลสหมายถึงว่ากิเลสพาไปทำให้ทำผิด นำความเดือดร้อนมาสู่ตน ทำความเสื่อมมาสู่ตน นำความเสื่อมมาสู่สังคม นี่เรียกว่าอ่อนแอเพราะกิเลสทำให้เกิดความเดือดร้อนหลายสิ่งหลายอย่าง การกระทำถ้าเป็นไปในแนวทางที่มีความถูกต้อง ถ้าการกระทำสิ่งนั้นๆเมื่อเรากระทำ สิ่งที่ถูกต้องให้เกิดขึ้น ก็จะเกิดดีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ถ้าไม่มีความถูกต้องก็จะเกิด ความเสื่อม ที่ว่า เกิดความเสื่อม เพราะกิเลสของเรานี้ หรือว่าโบราณบัณฑิตท่านเปรียบเทียบ บุคคลที่กินอะไรไม่อิ่ม ได้อะไรมาก็ยังไม่พอ กินอะไรไม่รู้จักอิ่มมีสามจำพวกด้วยกัน หนึ่งกองไฟ ใครเอาเชื้อเพลิงอะไรใส่ลงไปในไฟ ไฟก็ไหม้หมด นี่ไฟ ก็เปรียบเหมือนกิเลสของเรา ถ้าเราไม่ดับไฟไฟใจ ไฟกิเลสของเราที่มีอยู่ในจิตใจของเรา ให้ บรรเทาเบาบางหรือว่าหมดไป กิเลสหรือว่าไฟในใจของเราก็จะเผาผลาญจิตใจของเรานั้นให้มอดไหม้ หรือว่าเดือดร้อนอยู่ร่ำไปนี่กิเลสใจ สองมหาสมุทร น้ำจากทั่วทุกสารทิศ ไหลลงสู่ทะเล ไหลลงสู่ทะเลเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ยังไม่เต็ม หรือว่าทะเลนั้นไม่อิ่มด้วยน้ำ รสของน้ำเค็มในมหาสมุทร ก็มีรสเค็มอยู่เหมือนเดิม นี่คือถ้าเปรียบเทียบกิเลสของเราถ้า เราไม่ลดไม่ละ เราก็จะมีกิเลสเหมือนเดิม ความเดือดร้อนของเราก็จะมีเหมือนเดิม ความสงบสุขของเราก็จะไม่มี หาความสงบสุขให้กับตนเองไม่ได้ สามคนละโมบไม่รู้จักพอ มีร้อยอยากได้อยากได้พัน มีพันอยากได้หมื่นมีหมื่นอยากได้แสน หรือว่าอยากได้หลายๆล้านหลายๆหมื่นล้าน นี่แหละที่เรียกว่าคนละโมบ ถ้าเราอยาก พบกับสันติสุข เราก็จะต้องรู้จักคำว่าพอ คือพอใจในสิ่งที่เรามี พอใจในสิ่งที่เราเป็น บัณฑิตท่านจึงได้กล่าวถึงความสุข ในการใช้ชีวิตที่ มีความถูกต้องไว้ สามประการด้วยกัน หนึ่งพอดี เอาเท่านี้แหละ หมายถึงว่า เรา มีส่วนได้เท่านี้เราก็ควรเอาเท่านี้พอใจเท่านี้ สองพอเพียงไม่ละโมบอยากได้ของใคร ชีวิตของเรานั้นพอเพียง ชีวิตของเราจะพบแต่สันติสุข สองพอใจ พอใจในสิ่งที่เรามี ถ้าเรา ไม่พอใจในสิ่งที่เรามีขวนขวายไป เราจะเห็นว่า ความเดือดร้อนก็จะมาสู่ตัวเราอยู่ล่ำไป การใช้ชีวิตถ้าผิดทาง ไม่ต้องพูดถึงความถูกต้อง คำว่าใช้ชีวิตผิดทาง หรือว่าผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย คนที่ใช้ชีวิตผิดทางเช่น หนึ่งพระสงฆ์ ไม่ชอบสวดมนต์ชอบร้องเพลง ถือว่าผิดวัฒนธรรมผิดพุทธพจน์ ผิดพระธรรมวินัยถือว่าไม่ถูกต้อง การร้องเพลง เป็นถือว่า เป็น ไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์พึงทำไม่ได้ พระสงฆ์ทำไม่ได้ พระสงฆ์นั้นที่ว่ามีหน้าที่โดยตรงก็คือศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม รักษาศีลรักษาวินัย ประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า ศึกษาพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าแล้วนำมาปฏิบัติ นี่เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์โดยตรง สองฆราวาสเป็นฆราวาส ชอบ แต่งตัวเลียนแบบพระสงฆ์แต่ว่าไม่ชอบบวช มักโกนหัวโล้น เหมือนพระสงฆ์แต่ว่าไม่ใช่พระ เพราะไม่ได้บวช ถ้าเป็นอย่างนี้สังคมก็เสื่อม สังคมของพระสงฆ์ พระสงฆ์ประพฤติตัวดุจดังฆราวาส ฆราวาสแต่งตัวเลียนแบบพระสงฆ์ สังคมก็เกิดความยุ่งยากเช่นเดียวกันสังคมนี้ สาม ไม่ได้เป็นตำรวจอ้างตนเองว่าตนเองเป็นตำรวจเช่น พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นต้น โทรศัพท์ มักโทรศัพท์มา หลอกลวงผู้คนที่มีที่ใช้โทรศัพท์ คือชอบแบล็กเมย์ผู้อื่นอยู่บ่อยๆว่า โทรมาก็มักอ้างว่า ฉันคือร้อยตำรวจตรีหญิง ร้อยเอกนั่นร้อยเอกนี่ คุณได้มี คดีอยู่ที่ โรงพักนั้นโรงพักนี้ ขอให้คุณมารายงานตัวโดยด่วน นี่คือ การหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่า หลอกลวงผู้คนหากิน เราต้องคอยระวังไว้ให้ดี เคยพูดไปเมื่อครั้งก่อนว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้หลอกลวงผู้คน ร่ำรวยมากกว่าคนที่ ทำมาหากินโดยสุจริต รวยเป็นหลายๆหมื่นล้าน นี่คือการหลอกลวง การใช้ชีวิตของผู้คน การทำอย่างนี้ก็จะทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อนสังคมเดือดร้อน อยู่อย่างไม่รู้จบ ชีวิตดีมีความสุข เราต้องไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายของบ้านเมือง ชีวิตดีมีความเจริญเราต้องประพฤติธรรม บุคคลที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เราเรียกบุคคลที่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมว่าเป็นบัณฑิต องค์แห่งคุณธรรมของบัณฑิต ที่ว่าประพฤติและปฏิบัติธรรมนั้นมี4ประการด้วยกันหนึ่งมีความกตัญญู รู้คุณต่อบิดามารดา รู้หลักประพฤติปฏิบัติตามหลักของศาสนาอย่างถูกต้อง สองฝึกตนให้บริสุทธิ์จากบาป มีเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นที่ตั้ง ให้ความช่วยเหลือต่อกันและกันไม่เบียดเบียนกัน อยู่ร่วมกันด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจกัน คือรู้ตัวอยู่เสมอว่าตัวของเรานั้น รักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด ผู้อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นเช่นเดียวกัน บัณฑิตจึงไม่เบียดเบียนใคร สามผู้อื่น สามทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์ ชักชวนแนะนำให้ บุคคลที่เรามีความคุ้นเคย ได้มาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ร่วมกัน นี่คือนิสัยของบัณฑิต สี่สังสงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลที่ บ้านใกล้เรือนเคียงที่ว่ามีความเดือดร้อน เราก็ให้การช่วยเหลืออะไรที่ เราพอให้การช่วยเหลือกันได้ ก็ให้การช่วยเหลือกันไป การมีชีวิตและใช้ชีวิตนั้นถือว่า มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตมีคุณภาพเราต้องพร้อมด้วยการ ประพฤติและปฏิบัติธรรมรักษาศีลอย่างนี้การประพฤติธรรมและรักษาศีลนี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ล้าสมัย เป็นการช่วยกันทำสังคมให้สงบร่มเย็น อานิสงส์แห่งการรักษาศีล ที่เรารักษาศีลนี้ย่อมมีอานิสงส์5ประการด้วยกันหนึ่ง เรา จะถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์คือมี ทรัพย์ ภายในและภายนอกบริบูรณ์ ทรัพย์ภายในก็คือเรามีศีลธรรมอยู่ในใจ ทรัพย์ภายนอกก็คือ มีทรัพย์สินเงินทองไม่เดือดร้อน ด้วยการ ใช้ชีวิตอย่าง อยู่กับสังคมเป็นไปได้อย่าง กลมกลืนหรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับสังคมได้อย่างไม่เดือดร้อน ทรัพย์ภายนอกเมื่อเรารักษาศีล เงินทองของเรานั้นย่อมไม่หมดไปในทางที่ผิด ประการที่สองการรักษาศีลจะทำให้เรานั้นมีชื่อเสียงดี สามการรักษาศีลจะทำให้เรานั้น มีจิตใจแกล้วกล้ามั่นคงคิดอยู่เสมอว่าเรารักษาศีล ก็เพื่อช่วยกัน สร้างความมั่นคงหรือว่าความสงบสุขให้กับ คืนความสุขให้กับสังคม สี่มีสติมั่นคงไม่หลงตาย นี่คนรักษาศีล ห้าเมื่อตายจากโลกนี้ไปมีสุคติเป็นที่ไป วันนี้เป็นวันออกพรรษา ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของเราชาวพุทธ ที่เรานั้นได้มีแนวทางปฏิบัติอย่างนี้ร่วมกันมาช้านาน ที่เราทำดีความดีที่เรานั้นได้ทำความดีร่วมกัน ที่ว่านี้คือที่เรามีความคุ้นชินคือหนึ่ง เราให้ทานได้เราได้ให้ทาน เรานั้นได้ขจัดความตระหนี่ในจิตใจของเรานั้นให้บรรเทาเบาบางลงไปได้ณวันนี้ สองเรานั้น ได้สมาทานศีลได้รักษาศีล ทำความปกติสุขให้เกิดขึ้นกับเรา สามเรานั้นได้เจริญภาวนาได้ศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ได้สร้างฐานแห่งความสุขให้เกิดขึ้น ในวันออกพรรษานี้ การประพฤติและปฏิบัติอย่างนี้ถือว่า เรานั้นได้ประพฤติและปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา ก็จะทำให้เรานั้น ได้ความสงบร่มเย็นมาสู่ตนมาสู่ครอบครัวมาสู่สังคม สมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ตั้งไว้เบื้องต้นนั้นว่า ทะทะโตปุญญังปวัตติ แปลว่า เมื่อให้ทานบุญก็ยิ่งเพิ่มดังนี้เป็นต้นท้ายที่สุดของการแสดงธรรมณวันนี้อาตมาภาพ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระสงฆ์ คุณของพระพุทธของคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และความดีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันประกอบให้บังเกิดมีณวันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชเป็นปัจจัย นึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับสิ่งนั้นจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้